เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่การต่อสู้ชิงแหวนเริ่มต้นขึ้นยกเว้นการโจมตีของ Jiang Chen สิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ผู้พิทักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดไม่สามารถทนได้อีกต่อไปและหยิบตำราโกงออกมาโดยตรงในหนังสือลับนี้มีการบันทึกมรดกที่ดูกูทิ้งไว้อย่างเงียบๆมหาอำนาจในยุคของดูกู Silent Emperor ซึ่งเป็นผู้นำในวิถีแห่งวิชาดาบเขามีชื่อมากมายปีศาจดาบจักรพรรดิดาบและอื่นๆมรดกเงียบดูกู ชายที่แข็งแกร่งบางคนจากนิกายซ่อนเร้นไม่สามารถทนได้อีกต่อไป สัตว์อื่นทนไม่ได้อีกต่อไปผู้คนในโลกไม่รู้จักเรนหวงมาก่อน แต่พวกเขารู้เกี่ยวกับ Sword Demon ดูกูไซเลนและแม้แต่เจียนจง มีข่าวลือว่าปีศาจดาบ Dugu Wusheng ทิ้งมรดกและโชคลาภไว้ในกองดาบแต่กองดาบก็ปรากฏขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์และผู้ที่แข็งแกร่งหลายคนเข้ามาในกองดาบเพื่อค้นหาความโชคดี อย่างไรก็ตามมีตราประทับอยู่ในกองดาบและสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่สามารถเข้าไปได้เลย ด้วยการเกิดขึ้นของปีศาจแห่งดาบ Dugu Wusheng สิ่งมีชีวิตบางตัวไม่สามารถทนได้อีกต่อไปพวกเขาทั้งหมดมองไปที่แสงสีขาวที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแสงสีขาวคือชิ้นส่วนของหยก แม้ว่าดวงดีจะปรากฏแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรพลีพลามแม้ว่าสมบัติจะดีแต่ใครก็ตามที่เคลื่อนไหวจะถูกปิดล้อมยูเอ็มมิ่งเหลือบมอง Jiang Chen ที่อยู่ข้างๆเขาและถามว่าคุณมีความคิดใดๆหรือไม่ Jiang Chen พยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันยังมีความคิดฉันเคยไปที่กองดาบที่ Dugu Wusheng ทิ้งไว้สถานที่นี้คือโลกมีข่าวลือว่ามีมรดกที่ Dugu Wusheng ทิ้งไว้ในกองดาบ แต่กองดาบปรากฏขึ้นหลายครั้งและไม่มีใครสามารถรับมันได้ตาหกพูดแวนดาวกลับสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของศิลปะดาบ มันแทบจะทำได้เพียงหนึ่งหรือสองในสิบของฝีมือดาบของ Dugu Wusheng นี่เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าฝีมือดาบของ Dugu Wusheng นั้นน่ากลัวเพียงใด ยูมิ่งกล่าวว่า ฉันก็มีความคิดเหมือนกันเราจะรวมพลังกันเพื่อเอาชนะการสร้างสรรค์ทั้งหมดที่ปรากฏในสนามรบที่ไร้ขอบเขตกำจัดสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และในที่สุดเราจะแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งที่หนึ่งตกลง Jiang Chen กล่าว ด้วยรอยยิ้มเย่หมิงไม่พูดอะไรมากเขาลุกขึ้นยืนทันทีที่เขายืนขึ้นเขาก็ดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน สิ่งมีชีวิตจำนวนมากยังยืนขึ้นและจ้องมองท้องฟ้าอย่างระแวดระวัง ใครก็ตามที่กล้าที่จะฉกชิ้นส่วนหยกจะถูกปิดล้อม ฮ่าฮ่าฮ่า Jiang Chen หัวเราะเสียงดังและเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วเวทีเนื่องจากไม่มีสิ่งมีชีวิตใดต้องการความโชคดีของดูกูไซเลนซ์ ดังนั้นความโชคดีนี้จึงเป็นของฉัน ตามเสียงของ Jiang Chen เขาก็เข้าสู่ช่วงปลายของอาณาจักรแห่งดาวออฟฟรีดอมในทันที โดยมีแสงสีขาวส่องไปทั่วร่างกายของเขา สีขาวแสงเกิดแสงเป็นวงกลม ในสีขาวมีร่องรอยของเลือด หลังจากเปิดใช้งานดาวออฟฟรีดอมแล้ว Jiang Chen ก็เปิดใช้งานร่างกายนับหมื่นดาวเซนต์และพลังแห่งสวรรค์ทั้งหมดและตาออสนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา เขารู้ว่าเมื่อเขาเคลื่อนไหวเขาจะถูกปิดล้อมดังนั้นเขาจึงไม่รีรอลมหายใจของเขาเหมือนสีรุ้งและร่างกายของเขาก็สว่างวาบปรากฏขึ้นกลางอากาศต่อหน้าหยกขาวชิ้นนั้นในขณะนี้ ความคิดทางจิตวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนได้ล็อกเข้ากับหยกขาวแล้วทันทีที่ Jiang Chen เข้าใกล้เขาสัมผัสได้ถึงออร่าทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนที่ล็อกอยู่บนตัวเขา ในพริบตาความว่างเปล่ารอบกายของเขาก็เปิดออก นี่คือความผันผวนเชิงพื้นที่ที่เกิดจากออร่าจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยับยั้งเขาไว้ด้วยกัน โทรออก ยูมิ่งยังฉายร่างของเขาและปรากฏตัวกลางอากาศ ทันทีที่เขาปรากฏตัวเขาก็ถูกกดดันเช่นกัน อย่างไรก็ตามอาศัยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาบังคับให้ต้านทานแรงกดดัน สหายน้อยเจ้าอหังการเกินไป ความโชคดีของบรรพบุรุษของเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะไขว่คว้ามาได้ ที่ไหนสักแห่งในที่เกิดเหตุ มีเสียงตะโกนอย่างเย็นชา หลังจากเสียงตะโกนอย่างเย็นชาออร่าของดาบที่ปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนวงแหวนนี้ทันที ซึ่งทั้งหมดมุ่งเป้าไปที่ Jiang Chen และเย่หมิง แล้วกวาดไปทั่วท้องฟ้าโจมตีพวกเขาสองคนไป ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ Jiang Chen และยูมิ่งแสดงอาวุธในมือของพวกเขาในเวลาเดียวกันโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อต้านการโจมตีของฉีดาบนับพันโทออกในระยะทางจากที่เกิดเหตุ ร่างหนึ่งพุ่งขึ้นไปในอากาศ นี่คือชายคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีขาวและสลักคำว่าดาบไว้บนชุดคลุมซึ่งมีพลังที่น่าสะพรึงกลัว ชายคนนั้นดูยังเด็กมากและไม่มีลมหายใจออกมาจากร่างกายของเขาแต่เสื้อคลุมสีขาวบนร่างกายของเขาเป็นสมบัติล้ำค่าที่แบกรับการบีบบังคับศิษย์เจียนเมนเจียนเมนลูกหลานของ Dugu Wusheng ทีสทีสฉันไม่ได้คาดหวังว่าดูกูโบจะเคลื่อนไหวเร็วขนาดนี้ฉันคิดว่าเขาจะยึดติดกับมันจนจบเสื้อคลุมดาบ บนเขาคือเอนี่เป็นสมบัติที่น่าทึ่งเป็นสมบัติที่เจียนเมน ทิ้งไว้มันทำจากวัสดุพิเศษและมันก็ถูกส่งต่อโดยดูกูอย่างเงียบๆด้วยความแข็งแกร่งของดูกูโบแม้ในเวทีที่ผู้แข็งแกร่งก็เหมือนเมฆอยู่บนจุดสูงสุด ด้วยการปรากฏตัวของดูกูโบสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ ดูกูโบจากเจียนเมนเจียนเมนเป็นนิกายฤาษีนิกายที่ Dugu Wusheng ทิ้งไว้เบื้องหลัง ความแข็งแกร่งโดยรวมของเจียนเมนนั้นแข็งแกร่งมากแม้แต่ในกลุ่มฤาษีก็สามารถจัดลำดับได้ดี ดูกูโบออกไปแล้วเขาไม่ต้องการให้มรดกที่บรรพบุรุษของเขาทิ้งไว้ให้ถูกคนอื่นยึดไป ดูกูโบออกไปแล้วการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นฉันไม่รู้ว่า Jiang Chen คนนี้จะทำได้ไหมอยู่กับดูกูโบไหมสงคราม ผู้แข็งแกร่งหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ ผู้มีอำนาจหลายคนมีความคิดเกี่ยวกับมรดกที่ทิ้งไว้โดยปีศาจแห่งดาบนี้แต่พวกเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ดีอยู่ข้างหลังและตอนนี้พวกเขากำลังรอให้พวกเขาต่อสู้ก่อนต่อสู้ก่อนและใช้กำลังของพวกเขา ดูบูโบยืนอยู่ในความว่างเปล่าเอามือไพโล่หลังด้วยสีหน้าสงบเขาพูดว่า ไอ้หนูข้าไม่สนใจว่าต้นกำเนิดของเจ้าคืออะไรนี่คือสมบัติที่ข้าทิ้งไว้ที่ประตูดาบของข้าข้าจะไม่มีวันยอมให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆเพื่อมีส่วนร่วมหากคุณสนใจถอยกลับอย่างรวดเร็วต่อไป Jiang Chen และยูมิ่งมองหน้ากัน Jiang Chen ถามคุณทำการเคลื่อนไหวหรือฉันทำการเคลื่อนไหว ยูมิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งและหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดว่าคุณมา ยูมิ่งรู้ว่า Jiang Chen เป็นคนประหลาดและเขาได้ฝึกฝนชีฟางไท่สร้างซูทราที่สมบูรณ์ และยังเข้าใจถึงทักษะพิเศษที่ยอดเยี่ยมเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควร เขาต้องการที่จะเห็นว่าเทียนเจี้ยวจากนิกายที่ซ่อนอยู่นั้นน่ากลัวเพียงใดให้ Jiang Chen เคลื่อนไหวและเขาจะสามารถให้ความสนใจมากขึ้นอย่างลับๆเอาล่ะ Jiang Chen ก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหว เขาไม่ได้ต่อสู้อย่างจริงจังเป็นเวลานานในสถานะของเสรีภาพในสถานะของการต่อสู้เลือดในร่างกายของเขากำลังเดือดและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะต่อสู้ก็ปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา จุดฉันไม่ต้องการที่จะได้รับมรดกของวิชาดาบแต่ฉันต้องการที่จะต่อสู้กับคุณจริงๆ Jiang Chen ดูสงบมากและพูดว่าย้ายให้ฉันดูลูกหลานของ Dugu Wusheng มาจากที่ซ่อนนิกายผู้แข็งแกร่งของเจียนเมนนั้นแข็งแกร่งเพียงใดเจ้าหนูเจ้ากำลังมองหาความตายใบหน้าของดูกูโบเริ่มมืดมน เดิมทีเขาคิดว่า Jiang Chen จะล่าถอยหลังจากที่เขารายงานว่านิกายเป็นเจ้านายของเขาแต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะไม่สนใจเจียนเหมิน เขาเคยเห็นความแข็งแกร่งของ Jiang Chen มาก่อน และเขากลัวมากดังนั้นเขาจึงรายงานเขาเป็นอาจารย์มิฉะนั้นเขาไม่พูดมากเกินไปเพียงแค่ยิงโดยตรง สำหรับมรดกแห่งอำนาจสูงสุดของเจียนเมนเขาไม่สามารถสนใจได้อีกต่อไปแม้ว่าเขาจะจ่ายในราคาที่หนักหนาแต่เขาก็ต้องได้รับมรดกที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้กลับคืนมา ที่ฟางไท่ซางจริงสามารถทิ้งได้แต่ต้องนำมรดกของบรรพบุรุษกลับมา กำลังมองหาความตายสองคำนี้เป็นเหมือนกฎหมายแบกรับการบีบบังคับสูงสุดโลกในบริเวณนี้สั่นสะเทือนเพราะสองคำของเขาและฉากก็น่ากลัว อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ Jiang Chen เพียงแค่ยิ้มเบาๆมาเริ่มกันเลย Jiang Chen พูดอีกครั้ง รัศมีบนร่างกายของดูกูโบพุ่งขึ้นถึงขีดสุดในทันทีแม้ว่า Jiang Chen จะแสดง Dao of Freedom และใช้พลังของ Myriad Dao Holy Physics Aura ของดูกูโบก็ยังไม่เลวร้ายไปกว่าตัวเขามากนัก มีแม้กระทั่งสัญญาณของการเอาชนะลมหายใจของเขาเมื่อออร่าของดูกูโบเพิ่มขึ้นเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้า Jiang Chen ในทันที ยกมือขึ้นและต่อยเขา เงากำปั้นที่ปรากฏขึ้นปรากฏขึ้นและเงากำปั้นนี้เปลี่ยนเป็นเงากำปั้นที่เต็มไปด้วยท้องฟ้าในพริบตาล้อมรอบ Jiang Chen ในทันทีและบริเวณที่ Jiang Chen ตั้งอยู่ก็พังทลายลงทันที แม้ว่าพื้นที่ของลานประลองที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะมีความเสถียรมากแต่ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของปรมาจารย์อย่างดูกูโบได้ในที่เกิดเหตุ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากล่าถอยและปรากฏตัวในที่ที่ค่อนข้างปลอดภัย สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมองไปที่ฉากนี้และเมื่อพวกเขาคิดว่า Jiang Chen ถูกโจมตีและต้องการดูว่า Jiang Chen สามารถรับการโจมตีของดูกูโบได้หรือไม่ ร่างของ Jiang Chen ปรากฏขึ้นด้านหลังดูกูโบ อย่างแปลกประหลาด Jiang Chen โจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเผชิญหน้ากับดูบูโบชายผู้แข็งแกร่งจากนิกายฤาษีเขาไม่รั้งรอเมื่อดูกูโบตอบสนองกำปั้นของ Jiang Chen ก็ตกลงบนหลังของเขาแล้ว ทันทีที่เขาล้มลงร่างกายของเขาก็กลายเป็นภาพติดตาจากนั้นภาพติดตาก็หายไปและคนคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นในระยะไกลแล้ว แม้ว่าเขาจะหลบได้ทันเวลาแต่เขาก็ยังได้รับผลกระทบจากพลังของ Jiang Chen มีรอยแผลเป็นที่หลังของเขาและมีรอยเปื้อนเลือดที่มุมปากของเขานั่นคือทั้งหมด Jiang Chen ดูประมาท นอกจากนี้เขายังคิดว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้จากนิกายโลกที่ซ่อนอยู่นั้นน่ากลัวแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหมือนกัน ท่าทีสงบนิ่งของ Jiang Chen ทำให้ใบหน้าของดูกูโบเปลี่ยนเป็นสีเลือดฝาดและเขาเอื้อมมือไปเช็ดเลือดที่ไหลออกจากมุมปากของเขาไอ้หนูเจ้าทำให้ข้าโกรธได้สำเร็จเจ้าตายแล้ว ลมหายใจของดูบูโบเปลี่ยนไปในขณะนี้ ร่างกายของเขาดูเหมือนจะโปร่งใสในขณะนี้และเขาสามารถเห็นได้อย่างคลุมเครือว่าเลือดในร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นพลังงานของดาบและกระดูกสันหลังของเขาก็เหมือนใบมีดที่แหลมคมร่างกายดาบ ฉันได้ยินมานานแล้วว่าดูกูโบฝึกฝนร่างกายของเขาในสระดาบของเจียนเมนและบรรลุร่างดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกฉันไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นจริง ดูกูโบผู้ที่มีร่างกายดาบที่ยอดเยี่ยมน่ากลัวใช่แล้วเมื่อออร่าของดูกูโบเพิ่มขึ้นชายที่แข็งแกร่งหลายคนก็ตกตะลึงโทรออก ดูกูโบหายไปในสถานที่และในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้า Jiang Chen และเขายิงอย่างรุนแรง Jiang Chen ไม่หลบแต่เลือกที่จะรับมันอย่างหนักตูม กำปั้นทั้งสองชนกัน ทันใดนั้นความว่างเปล่าก็ระเบิดขึ้นเหนือลานประลองพื้นที่สุญญากาศปรากฏขึ้นแขนของ Jiang Chen แยกออกด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และรอยแตกก็กระจายไปทั่วร่างกายของเขาในทันที เขาถูกพัดพาไปด้วยพลังที่น่ากลัวเลือดไหลออกมาและภาพที่สวยงามและเต็มไปด้วยเลือดก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศแข็งแกร่งมาก Jiang Chen ตกตะลึงในใจของเขาเขาใช้แรงทั้งหมดที่มีในการโจมตีครั้งนี้ หลังจากที่เขาก้าวเข้าสู่ดินแดนอันไร้ขีดจำกัดของเทียนจีดาวเขาก็สามารถบเด็กขยี้ฮองจี้ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในรายการที่ไร้ขีดจำกัดได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้เขาถูกขับไล่ด้วยกระบวนท่าเดียวเมื่อเทียบกับ ดูกูโบในแง่ของความแข็งแกร่งช่องว่างของเขานั้นค่อนข้างน้อยใหญ่ ก่อนที่ Jiang Chen จะตอบสนองดูกูโบก็ฆ่าเขาอีกครั้ง เพื่อจัดการกับ Jiang Chen ก่อนหน้านี้และพักผ่อนก่อนหน้านี้เขาแสดงดาบยาวในมือของเขาและดาบยาวก็ระเบิดเป็นแสงสีขาวและเมื่อเขาโจมตีอย่างไม่ตั้งใจมันจะเต็มไปด้วยพลังงานของดาบ ฉีดาบทุกตัวมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งโลกภายนอกโดเมนทั้งหมดสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นภาพที่ฉายออกมานี้ชายผู้แข็งแกร่งจากนิกายเร้นลับผู้นี้ช่างน่ากลัวเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอำนาจที่อยู่ในสถานะสับสนอนหมานครึ่งก้าวการแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปเมื่อเผชิญกับการโจมตีด้วยดาบที่น่าสะพรึงกลัวพวกเขาอาจพ่ายแพ้ในทันที ในที่เกิดเหตุสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนรู้สึกถึงอันตรายในช่วงเวลาวิกฤตนี้รูปแบบก็ปรากฏขึ้นทันทีในพื้นที่ของเวที ทันทีที่รูปแบบปรากฏขึ้นคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากก็สัมผัสได้รูปแบบนี้สามารถแยกแยะความเสียหายทั้งหมดได้ ในขณะนี้สิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนเข้ามาในรูปแบบนี้พลังงานดาบเต็มไปทั่วโลก Jiang Chen ใช้เสี้ยวเหย่าเพื่อหลบหนีอย่างอิสระทันที อย่างไรก็ตามพลังชี่ของดาบนั้นแปลกเกินไปทันทีที่ Jiang Chen จากไปพลังชี่ของดาบไล่ตามเขาอีกครั้งพลังชี่ของดาบจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าสู่ร่างกายของเขาและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรูพรุนในทันที เขาบอบช้ำทันทีในขณะนี้ Jiang Chen ปกคลุมไปด้วยรอยแผลเป็นผมของเขากระจัดกระจายและเขาดูอายมาก เขาลากร่างอันน่าสมเพชของเขายืนอยู่กลางอากาศเหวี่ยงเคออสซอสอย่างรุนแรงและเคออสไนโทนปรากฏขึ้นเปิดการโจมตีตอบโต้กับดูกูซอสเสียงดังก้อง พลังงานเสียงดาบแผ่ไปทั่วและเสียงลึกลับดังก้องไปทั่วสนามประลองแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในรูปแบบในพื้นที่ปลอดภัยก็สามารถสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของคลื่นเสียงและถูกครอบงำด้วยเสียงลึกลับ อย่างไรก็ตามดูกูโบนั้นแข็งแกร่งเกินไปก้าวดาบแห่งความโกลาหลไม่สามารถทำร้ายเขาได้ Jiang Chen ร่ายจิวิอินในทันทีจิวิอินด้วยดาบเดียวพลังนี้น่ากลัวมาก อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดถูกบล็อกโดยดูกูโบ มันยากจริงๆ Jiang Chen ตกใจเขาคอยกระตุ้นให้เซิ่งเต๋ารักษาอาการบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บของเขาก็คงที่ชั่วคราว ในขณะนี้ในสวรรค์และโลกสวรรค์และเต๋านับไม่ถ้วนปรากฏให้เห็นและสวรรค์และเต๋าทั้งหมดรวมตัวกันเพื่อสร้างดอกไม้เต๋าที่ยอดเยี่ยมดอกไม้แห่งดวงดาวที่สว่างสวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเวที Jiang Chen ปัจจุบันอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้เขากำลังใช้ Blossom of One Thought พลังนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากเนื่องจาก Blossom of One Thought ได้รับการปรับปรุงตามขอบเขตของการบ่มเพาะและพลังแห่งสวรรค์และจำนวนนับไม่ถ้วน วิธี ดอกไม้ที่สวยงามทำลายมันให้ฉันดูกูโบตะโกนอย่างเย็นชาดาบยาวในมือของเขาเริ่มสั่นจากนั้นดาบก็ปล่อยมือของเขาและปรากฏต่อหน้าเขาดาบนี้เปลี่ยนไปในทันทีแนวดาบที่น่าสะพรึงกลัวประจักษ์ ในพื้นที่ส่วนกลางของแนวดาบคือดาบของดูกูโบดาบนี้ยังคงหมุนทันทีหลังจากนั้นเขาพุ่งไปหาดาวหัวด้วยความเร็วที่เร็วมากดาบยาวกระทบกับดอกเต๋าและดอกเต๋าก็แตกออกทันที ในช่วงเวลาที่แยกออกพลังทำลายล้างก็ปะทุขึ้น ผลที่ตามมาของการต่อสู้ยังคงแพร่กระจายออกไป และแนวดาบที่ก่อตัวขึ้นก็ถูกทำลายทันทีและตูกูโบก็ได้รับผลกระทบจากพลังอันทรงพลังเช่นกันและร่างกายของเขาก็ถอยกลับอย่างต่อเนื่องจากแรงกระแทก ในขณะนี้รูปแบบบนวงแหวนหายไปเมื่อสูญเสียการป้องกันของรูปแบบเสียงบางเสียงจากอาณาจักรแห่งสวรรค์เต๋าอันนับไม่ถ้วนสัมผัสได้ถึงอันตรายทันทีและพวกเขาใช้จารึกเพื่อหลบหนีจากเวทีในทันที และผู้ที่ไม่มีเวลาใช้จารึกช่วยชีวิตได้รับผลกระทบโดยตรงจากผลพวงของการต่อสู้และผู้ที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยจะถูกกำจัดโดยตรงผู้คนที่ทรงพลังอย่างน้อยหลายหมื่นคนถูกกำจัดโดยการโจมตีครั้งนี้ สิ่งมีชีวิตหลายหมื่นตัวหนีออกจากสนามรบและปรากฏตัวในโลกภายนอกยิ่งกว่านั้นพวกเขาถอยห่างออกไปใช้กำลังทั้งหมดเพื่อต้านทานผลกระทบจากผลพวงของการสู้รบในฉากนี้โรงไฟฟ้าหลายแห่งในโลกภายนอกตกตะลึง การโจมตีนี้เทียบได้กับพละกำลังของผู้แข็งแกร่งในความสับสนอ่อนหม่านยิ่งกว่านั้นการต่อสู้เพิ่งเริ่มต้นดังนั้นพวกเขาจะต้องไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่หรือไพ่โฮจริงๆ